ให้เขาเอาเขียนที่อยู่มาให้ก็เลยส่งอั่นของขวัญไปให้เขา เขียนจดหมายบักยาวหนึ่งไปให้เขาซื้อเสื้อสัญลักษณ์ของประเทศไทยไปให้เขานำค่าส่งไปแคนาดาตั้งว่า2,000ค่าส่งของไป <laughs> สมัยแต่กี้มันหลายปีคืนหลังแล้วล่ะ <laughs> ค่าส่งไปให้เขาอยู่ประเทศเขาไปประเทศแคนาดา เล่นฝรั่งแคนาดาแต่ก่อน โอ๊ยแล้วสิมาอีหลีเลยบอกคุณครูว่าเอ้า มันบ่แม่นตั่วคุณครูเล่นเล่นเล่นเขาสิมาอีหลีฟ้าวบอกเขาไปบอกเขาว่านั่น ก็เลยบอกเขาเจ้าไป ก็ไคอยู่เพิ่นไปได้อั่นเมียอยู่ประเทศอิหยังน้อเพิ่นเขียนมาบอกอยู่ สมัยแต่กี้มันบ่มีอั่นโทรศัพท์รูดปื๊ดรูดปื๊ดจั่งซี้เนาะ อั่นเขาใช้ SMS ส่งหากันสมัยแต่ก่อนเล่นเว็บไซต์ ใช้ SMS แล้ว SMS สามารถส่งรูปได้ส่งรูปทาง SMS ได้ นั่นล่ะยามเขาโทรมาก็ โอ้แต่ค่าโทรศัพท์มันแพงเดะแต่ก่อนนี่ เขาก็โทรมาก็ได้คุยกัน เพิ่นได้เมียเพิ่นก็บอกเพิ่นว่าไปเที่ยวประเทศอิหยังน้อเพิ่นเขาเลยบอกว่าฉันได้เมียแล้วเลยอวยพรเขาไป เขาไปได้อยู่ประเทศอิหยังบุ ก็ยังว่าโอ๊ยดีนะเขาบ่มาประเทศไทยเราหั้นน่ะย้านเขามาย้านเขาเสียอั่นค่าเครื่องบิน แต่ว่าผู้หนึ่งหั้นมาอยู่เสียค่าเครื่องบินมาอยู่ เขามาบ่บอกเราเขามาโดยเราบ่ตั้งตัว ก็เลยไปบอกเขา เขาก็เลยอั่นอยู่อาทิตย์หนึ่งเขาก็เลยกลับ อันนั้นคนนั้น ประเทศอั่น ประเทศสวีเดนเอออันนั้นคนประเทศสวีเดน ได้ถ่ายรูปกับเขาไว้อยู่คนประเทศสวีเดน เลี้ยงน้องอยู่นะเลี้ยงลูกคุณหมออยู่นั่นน่ะ เลยบอกว่าคุณหมอน่ะฉันไปรับฝรั่งก่อนเด้อฝรั่งมาอีหลี ก็เลยไปกับหมู่สองคนไปรับฝรั่ง ฝรั่งก็ดีดี ให้เงินเราว่าซั้น อั่นบอกว่าอั่นฉันบ่ได้อันนั้นนำเด้อฉันสิฟ้าวไปหาเด็กน้อยฟ้าวไปนั่นเพราะว่าฉันเลี้ยงเด็กน้อย บอกเพิ่นว่า เพิ่นถามว่าค่าแท็กซี่แพงบ่ บอกว่า600น่ะค่าแท็กซี่มานี่ เขาก็จกพรวดให้โลด600เขาก็จกให้หลายกว่านั้นอยู่แต่บ่เอาเอาแค่600เลยว่าเอาแค่600เขาเลยบอกให้ขี่รถอั่นไฟฟ้าไปมันก็บ่แพง ก็เลยขี่รถไฟฟ้ากันมาเงิน600ก็เลยเหลือหลายเติบอยู่ <laughs> ฝรั่งผู้ลางคนก็มีเงิน พ่อใหญ่นี่เลาก็สิมีเงินอยู่ เลาเฒ่าเติบแล้ว คนสวีเดน เลาสปอร์ตสปอร์ต จกเงินตวนๆ โลดเนาะ พอบอกว่าฉันบ่มีเงินเด้ ฉันนั่นเป็นพี่เลี้ยงเขา เพราะว่าเงินเดือนฉันบ่ทันออก คันไปคุณต้องจ่ายค่าแท็กซี่แท็กนั่นให้ฉันเด้อ ก็เว้าไปเขียนไปเขา เขาก็บอกว่าโอเค โอเค พอโอเคแล้วก็ไป ไปกับหมู่ เพราะว่าหมู่เขาเก่งเด้ เขาเคยไปอยู่เมืองนอก เขาละเว้าภาษาอังกฤษได้ว่าซั่น อันนี้เพิ่นก็เลยว่า ให้เฮาเว้าอยู่โทรศัพท์ เพิ่นยื่นโทรศัพท์มา เฮาสิอยากเว้าหยังก็เว้า พอเว้าแล้วก็แปลเป็นภาษาเขา ยามเขาเว้ามาก็แปลเป็นภาษาไทยเอาดีดี <laughs> เลยสื่อสารกันได้ แต่ว่าก็ไคอยู่ดอก เอาหมู่ไปนำ เพราะว่าหมู่เขาฟังออก หมู่เขาเก่ง เขาฟังออกเบิดซุแนว หนูเว้าเล่นมัน เอามันแข็งป้าเดือนว่านะ แข็งแบบใดน้อ ก็ป้าเดือนก็เว้าแข็งคือกันเด้ ป้าเดือนก็เว้าจั่งซี้ล่ะ ตามคือจั่งเจ้าได้ยินน่ะ เวลาป้าเดือนขึ้นเว้า ขึ้นเว้าก็สวัสดี Hello everyone จั่งซี้ประจำ ปานท่องจำเอา ประมาณนั้นนะ <laughs> เขาก็ยังฟังออกแหน่อยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ 4 ล้านดวงใจ แต่ว่าอันนี้ป้าเดือนเอายาวเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิเอาทางพี้ลงก่อน ทางพี้เอาขึ้นบ่โดนได้อันครึ่งชั่วโมงแล้วทางพี้ ขอบคุณคุณนั่น ผัดไทยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาทางพี้ออกไปทางพี้ก่อน เดี๋ยวเขาสิว่าลงทางพี้ สิไปบายทางพี้ลง โอ้ย เป็นหวัด ขอบคุณคุณผัดไทย คุณดาว คุณเล็กเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณนั่นผู้อั่นมาเบิ่งย้อนหลังให้ ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณสายดัน ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณเอฟซีซุคนเด้อพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพาน มารอย่าพ้อ